สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาให้เพื่อนดู การเพาะเมล็ดอินทผลัมครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรครับ ให้มาดูว่า อันนี้ผมเพาะมา ก็เยอะอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ว่าไม่มีสิ่งที่แปลกประหลาดของต้นอินทผลัม ของผมอยู่ว่าหนึ่ง มันสามารถเพาะหนึ่งเมล็ดมันออกสองต้นคู่ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดู อึ๊บ อันนี้ที่เห็นชัดเจนนะ นี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม มันเป็นต้นคู่ครับในเมล็ดเดียวกันเห็นไหมครับ นี่หนึ่งต้นนะ แล้วมีตรงนี้อีกต้นหนึ่ง หนึ่งเมล็ดแล้วไม่ใช่หนึ่งต้นหนึ่งเมล็ดได้สองต้นครับ นี่ยังมีนิดนี่อีกชุดหนึ่ง เห็นไหม นี่คู่นี้เห็นไหมเมล็ดเดียวกันนี่มันแยกมาจากเมล็ดเดียวกัน เห็นไหมเห็นโคนไหมเห็น แยกออกมาไหม นี่ฮะ นี่ฮะ นี่คือหนึ่งเมล็ดออกเป็นสองต้นคู่ครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองปลูกลองดูว่า ปลูกคู่นี้เลยให้มันเบียดกันขึ้นเลย ดูว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับเมล็ดอันนี้เป็นสายพันธุ์ของอัมเดดาฮานครับ อันนี้ อัมเดดาฮานที่เป็นเนื้อเยื่อครับ ผมซื้อมากิน พอแล้วมันออกต้นคู่ครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ คู่นี้มันเป็น อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นเพาะเมล็ดของผมเอง เพาะเมล็ด ก่อนนะใช่ไหมไม่ใช่เพาะเมล็ดกัน ชุดนี้มันเป็นใช่เป็นเพาะเมล็ด สีแดงครับนี้ ชุดนี้ผมต้นชุดนี้ของผมเป็นเพาะเมล็ดสีแดง ออกลูกมันเป็นสีแดงออกแดงม่วงครับอันนี้ลูกยาว ผลที่ผมทานแล้วทานสดได้ แล้วก็ทานสุกได้ครับทานกิ่งสุกได้ แต่ยังไม่ได้ลองไว้เป็นผลแห้งครับว่าเป็นยังไง อย่างเงี้ยหนึ่งอันนี้ชุดอันนี้นะที่ผม มาให้เพื่อนๆดูว่า เจ้าเมล็ดอินทผลัมมันสามารถจากหนึ่งเมล็ดกลายเป็นสองต้นได้ ตอนแรกผมก็ แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นงั้น เช่นเดียวกันแต่นี้อยากให้เพื่อนๆมาดูอีกชุดหนึ่งของผม อันนี้มันเป็นบาฮีที่ผมซื้อผ่านเน็ตมา ตอนที่ผมปลูกตอนแรกอ่ะ ผมก็ว่าผมใส่เป็นเมล็ดเดียวไง แต่มันออกต้นคู่ผมไม่คิดว่าเฮ้ยหนึ่งเมล็ดมันจะออกต้นคู่ได้ เนี่ยเมล็ดคู่อย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจอันนี้มันเป็นคือผมเผลอใส่ไปทั้งสองเมล็ดลงมา ในขวดน้ำเดียวกันหรือเปล่ามันก็ต้นคู่อย่างนี้ มันมีถึงสอง ขวดน้ำด้วยกันที่เป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วผมก็งงเอ้ย ผมว่าผมใส่เป็นเมล็ดเดียวนะ ทำไมมันเป็นต้นคู่ได้จนมาเจอไอ้ที่ผมว่าหนึ่งเมล็ดมันสามารถแตกได้เป็นสองต้น มันก็คงเป็นเหตุผลว่าอันนี้อาจจะเป็นสองต้นคู่ที่ผมว่าเหมือนกันอันนี้เป็นบาฮีที่ผมซื้อมา เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดพวกนี้ได้มันคือ ที่มันเกิดอย่างนี้ได้เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องในการที่เราผสมเกสรมันอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกกันนะ ไม่ถนัดเท่าไหร่ใช้มือเดียววันนี้ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา เดี๋ยวขอเอาออกครับดึงออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าเฮ้ยมัน ข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวแป๊บนะครับขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงครับ ต่อครับเพื่อน มาดู อันนี้เป็น ที่ผมบอกเป็น เพาะเมล็ดของผม เป็นต้นคู่ในขวดเดียวกัน ที่ผมว่าผมงงว่ามันเป็นไงนี่ดูรากต้นเขา อันนี้ผมเพาะเมล็ดไงดูรากเขา อันนี้ ออกมาต้นคู่อย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมต้นคู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาแกะมาแบ่งดูว่าเอ้ยมาแหวกดูกันว่าให้เพื่อนดูว่า ไอ้ที่ว่ามัน เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเป็นเพราะว่าผมเผลอใส่เมล็ดซ้ำซ้อนไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะดูเพื่อนๆดูมาดูพร้อมกัน ว่าอันนี้เหตุผลนี้มันคือ หนึ่งเมล็ดแตกเป็นสองต้นหรือว่า ยังไง มันจะมีเมล็ดเก่าอยู่ไหมเนี่ย ปรากฏว่า อ๋อผมเผลอดึง อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเมล็ดออกจากคู่กันนะครับ แต่ผมว่าดึงเม็ดออกไปแล้ว ผมเห็นเม็ดมันโผล่มาไงใช่ผมจำได้แล้ว เนี่ยผมดูเนี่ยแสดงว่า คิดว่าอันนี้น่า อันนี้คงเป็นหนึ่งเมล็ดสองต้นคู่เหมือนกันเนี่ยเพราะมันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมยายตัวนี้มันอันเดียวกันเห็นปะ เนี่ย ไม่หลุดจากกันอ่ะมันใช้ด้วยกันอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย แสดงว่า อันนี้เป็นหนึ่งเมล็ดสองต้นครับ เห็นมีใน YouTube เขาบอกว่าถ้ารากมันแตกไปอย่างเงี้ย มันมีโอกาสเป็นตัวเมียได้เยอะ ถ้าเป็นรากเดี่ยวเป็นตัวผู้เห็นเขาพูดนะ ผมก็ไม่รู้กันเดี๋ยวอันนี้ผมก็ว่าจะลองปลูกเหมือนกับ สองต้นตัวคู่เมื่อกี้ปลูกคู่อย่างนี้เลย จับคู่ปลูกอย่างนี้เลย ว่าอันนี้มันคือต้นที่มันมาจาก เมล็ดเดียวกันนะเราจะดูกันว่าเอ้ย ปลูกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ต่อ เหมือนกันป่ะอันนี้คือหน้าเหมือนกันว่าผมเผลอดึงเพราะตอนที่มันโตขึ้นมาเม็ดมันเด้งออกมาไงผมก็ได้ดึงออกผมก็คิดว่าเฮ้ย มันคงเป็น เขาเรียกอะไร มันก็คงเป็น เมล็ดที่มันเด้งออกมาไม่คิดว่ามันจะกลายเป็น 1เมล็ด2ต้นคู่ไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกกันนะ ดูกันว่าเอ้ยอันนี้มันก็ เป็นอย่างนั้นเป็น1เมล็ด2ต้นคู่เหมือนกันไหม ลาเขาขดอยู่ก้น ออกยากหน่อยครับ เป็นบังไปเลย แกะเป็นคือจริงๆแล้วจะเห็นลำพวกนี้มันจะทนทานหน่อย ถ้ารากเขาไม่ขาดจริงๆอ่ะ เขาตายยากครับเพื่อนไม่ต้องกลัว ต้นนี้ชุดนี้ของผมประมาณ2เดือนแล้ว เพื่อนดูราก ไหม นี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันเหมือนกับชุดเมื่อกี้คือ1เมล็ด2ต้นคู่แล้วก็ จริงๆเขาบอกว่ามันรากคู่อย่างเงี้ยมันจะเป็นต้นตัวเมียผมมันไม่ใช่น่าจะใช่อ่ะ ที่ผมรู้มาว่า ถ้าใบอ่ะเนี่ยถ้าใบพวกเนี้ยเนี่ยเพื่อนเห็นไหมถ้าใบอย่างเงี้ยเนี่ยใบเนี่ย เขาบอกจริงๆแล้วอ่ะ รากเนี่ยไอ้รากหลักเนี่ยหลักๆเนี่ยเพื่อในการยึดดินเนี่ยรากหลักนี้นะครับ รากหลักพวกนี้เกิดจาก1ใบมีเท่าไหร่ใบมี2ใบรากหลักมันก็จะมี2ใบ2หลัก เนี่ยใบมี2ใบอย่างเงี้ยรากหลักมันก็จะมี2รากหลักอย่างนี้ แต่ที่ดู YouTube ว่าถ้ามี2รากนี้มันโอกาสเป็นตัวเมีย ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ หรือใช่ก็ไม่รู้นะเพราะอันนี้ทั้ง2ใบแต่มันใบยังเล็กไง มันเลยยังไม่แตกรากไหม หรือมันกำลังแตก ว่าไม่แน่ใจผมก็เลย ยังไม่ confirm แล้วกันเพื่อน ว่าคำว่า2รากนี้มันจะเป็นตัวเมียตัวผู้เนี่ย ก็ใช้คำของเขาบอกว่าถ้าเกิด การเพาะเมล็ดถ้าเม็ดแตกออกมาเป็น2รากเขาบอกว่าเป็นตัวเมียนะครับ ก็ใช้ยึดคำเขาแบบก่อนแต่ว่าตัวนี้ต้นตัวนี้ของผมคือเป็นต้น อินทผลัมที่เป็น1เมล็ดออกมา2ต้นคู่นะครับนี่1เมล็ดได้2ต้น1เมล็ดได้2ต้นมีตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4คู่นะ ผมจะลองปลูก แล้วดูว่าผลลัพธ์ ที่มันออกมาหลังจากออกลูกแล้วมันจะเป็นยังไงจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือยังไงอีกทีนึงก็เพื่อนก็ต้องติดตามกันไปครับเพราะ ปีนี้ปี 2563 แล้วก็อีกประมาณสัก3ปี2ปีครึ่ง แต่จริงๆ3ปีคือผมที่ผมพิสูจน์มานะ อินทผลัมที่เขาบอกว่าปี2ปีออกลูก3ปีออกอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อหรือเมล็ดอ่ะ ถ้าเรานับวันตั้งแต่วันที่เขา แตกหน่อออกมาเอางี้ดีกว่า ตั้งแต่เขาเพาะดีกว่าตั้งแต่เพาะเมล็ดออกมาเพาะเป็นต้นออกมา 3 ปีครับเพื่อนๆ3 ปีการันตีเลย แต่ที่ในเน็ตในเฟซต่างๆใน YouTube ที่บอกว่า1 ปีออก2 ปีออกคืออย่างนั้นน่ะคือเขาไม่ได้นับรวมในการ เริ่มต้นในการที่เขาจะเพาะเขาไง บางคนเอาอาจจะเป็นต้นเล็ก ที่ เอามาชำแล้วเขาไม่โตเขาก็เล็กแต่ว่าจำนวนปีที่ผ่านไปอ่ะไม่ได้นับไง ทุกคนนับแค่วันปลูกไง อย่างเช่นต้น1 ปีมาปลูก ต้น2 ปีเอาปลูก1 ปีมันก็มีลูกครับ3 ปีปลูก1 ปีมันก็มีลูกครับ3 ปีปลูก5 เดือนก็มีลูกถ้าคุณปลูกในช่วงเวลาที่มันสะสมพอเช่นถ้าคุณปลูกช่วงเดือน เมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นธันวามกรามันมีลูกแน่นอนถ้าต้น3 ปีนะ มันไม่ใช่ เราเรียกมาเครดิตกันนะครับเฮ้ย อินทผลัมเพาะเมล็ดออกลูกก่อนเนื้อเยื่อไม่ใช่ครับ ผมลองมาแล้วเพราะผมก็ลองปลูกทั้งเนื้อเยื่อทั้งเมล็ดน่ะปรากฏว่า1ถ้านับรอบจริงๆเลยอ่ะ ถ้านับรอบแล้วก็วันปลูกนะ2 ปีครึ่งอ่ะพูดง่ายๆถ้าเราปลูก2 ปีครึ่งมีลูกอ่ะพูดง่ายๆกันทั้งเมล็ด ทั้งเนื้อเยื่อถ้าเราปลูกในรอบเวลาที่มันให้มันได้2 ปีครึ่งอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆปลูกมกรา มันก็คือ3 ปีเพราะมันจะออกลูกตอนมกราคมภาธันวามกราไง แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกช่วง พฤษภาเมษาพฤษภามิถุนาเงี้ย มันก็คือ2 ปีครึ่งไง ซึ่ง มันไม่ใช่ที่ว่าเอ้ย2 ปีครึ่ง3 ปีออก ถ้าหลักของมันจริงๆอ่ะคือ มันขึ้นอยู่ ต้นพันธุ์ ตั้งแต่แรกเลยแล้วเรามา เลี้ยงดูเขามาเขาเรียกอะไรมา อนุบาลเขาขนาดไหนมากกว่า เท่านั้นเอง ถ้ายิ่งเราอนุบาลถ้าเรา เปรียบเทียบเอาจริงจังเลยนะ จริงจังเลยหนึ่งเอาตั้งแต่เขาเริ่มปฏิสนธิออกมาเป็นต้นหน่อออกมาเนี่ย แล้วปลูกในช่วงเวลา ช่วงกลางปีกลางปีใช้เวลาทั้งหมด2 ปีครึ่ง แต่ถ้าปลูกต้นปีก็เป็น3 ปีซึ่งมันก็ปกติคือมันคือต้นเดียวกันน่ะคือต้นเดียวกันแต่ปลูกช่วงเวลาต่างกัน การออกลูก ออกพร้อมกันแต่การนับวันเวลาต่างกันอย่างนี้ เข้าใจนะเพื่อนๆ คือ ต้นระยะเวลาปีเดียวกันแต่ทุกคนเวลาในการปลูกอ่ะต่างเวลากันมันก็ต่างเวลาในการออกลูกเท่านั้นเอง เช่นเดียวกันต้นปีเดียวกันแต่เพื่อนปลูก ชุดแรกเพื่อเอาเพื่อนอย่างผมเพื่อน เคลียร์3ชุดนะชุดแรกเพื่อนปลูกเดือนธันวาคมกรา อีกชุดหนึ่งเพื่อนปลูก พฤษภามิถุนา เมษาพฤษภามิถุนาไอ้ชุดหนึ่งเพื่อนปลูกช่วงธันวา ต้นปีเดียวกัน แต่ปลูกพร้อมกันเพื่อนคิดว่ามันออกลูกพร้อมกันไหมล่ะ ซึ่งไม่ใช่ จริงๆแล้วคือหนึ่งมันขึ้นอยู่กับปลูกถ้าต้นแต่มาตรฐานของมันเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะต้นคือ1 2 ปีครึ่งครับ2 ปีครึ่ง มันจะออก แสดงเพศ ไม่ว่าทั้งเนื้อเยื่อหรือว่าเป็น เพาะเมล็ด ลองไปดูครับเฉลี่ยประมาณ2 ปีครึ่งของผมอ่ะ แต่มันจะออกไม่ออกอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับดูแลของเรานั่นเลยอีกต่างหากแต่ถ้าที่ผมสังเกตดูของผมดูแลแบบไม่เท่าไหร่อ่ะมัน2 ปีครึ่งมันก็ออกอ่ะ แสดงเพศแล้ว2 ปีครึ่งครับเพื่อนๆลองไปดูเพื่อนๆลองไปทำดูนะ อย่างเพื่อนลองทำดูว่ามันจริงไหม แต่ผมลองมาแล้วไงเพราะผมก็ลองปลูกอย่างเช่น ผมซื้อเมล็ดเพาะเมล็ดมาซึ่งเป็นต้นแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาชำไว้เท่าไหร่อ่ะผมปลูกวันที่5 ธันวา อีกปีหนึ่งก็ออกแล้วอ่ะออกช่อแล้วแสดงเพศแล้วอ่ะ ซึ่งแต่บางต้นอ่ะผมขาดการดูแลมันก็ไม่แสดงเพศมันต้องรอไปเป็น3 ปี ไอ้2 ปีถึงออกแสดงว่าเอ้ยออกลูกแล้ว ผมปลูก59 ธันวาคม59มันออกลูกเมื่อปี เนี้ย63อ่ะ3 ปีไหมก็3 ปี ซึ่งอีกชุดหนึ่งผมปลูก พฤษภา 60ออก63เหมือนกันก็2 ปีครึ่ง แต่นั้นเป็นเนื้อเยื่อน่ะเห็นปะเพื่อนมันไม่ใช่แปลแต่ต้นก็ไม่เห็นออกเนื้อเยื่อ คือมันขึ้นอยู่กับเราดูแลด้วยนะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าแต่อยากบอกว่ามันเป็นมาตรฐานคือมาตรฐานเฉลี่ยแล้วอ่ะเพื่อน เฉลี่ยแล้วอ่ะ2 ปีครึ่งน่ะ นับจาก เพาะเมล็ดเลยแล้วก็นับจากเราปลูกกลางปีอย่างนี้ดีกว่าช่วงหน้าฝนน่ะพฤษภาหน้าฝนน่ะ ไปเนี่ยประมาณ2 ปีครึ่งนะเพื่อน ลองดูครับเพื่อนลองดูว่ามันใช่ไหม ลองเสียเวลาสัก2 ปี 3 ปีดู ว่ามันใช่ไหมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับกับคลิป อินทผลัม1เมล็ด ออกเป็น2ต้นครับอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ โอเคคลิปนี้ก็จบที่กันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์ฝาก กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกับ ผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ สวนพ่อไปแม่ใหม่พันวงนะครับ เป็นเกษตรกรทำแบบพอเพียงครับไม่ใช้สารเคมีใช้ หลักการพ่อหลวงของเรานะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ